ยืมเงินจาก KTC อนุมัติไว ผ่านง่าย เบิกถอนเงินสดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละ สามหมื่น บาท เรามาดูวิธีสมัครกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ อีกนะครับสำหรับบัตรเครดิต KTC Visa Platinum คล่องตัวทุกไลฟ์สไตล์ มั่นใจทุกครั้งที่ใช้จ่ายผ่านบัตร จากบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน บัตรที่ออกแบบมาเพื่อทุกท่าน สมัครง่าย อนุมัติไว รายได้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สมัครได้แล้ว มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน ผ่อนชำระง่าย และเปลี่ยนยอดชำระเต็มเป็นผ่อนชำระได้ สามารถเบิกถอนเงินสดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และทุกๆการใช้เงินจ่าย ยี่สิบห้า บาทนั้น สามารถรับคะแนนง่ายๆ เพื่อแลกสินค้า ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมแลกเข้า และรายปีตลอดชีพครับ ไม่มีครับ ให้เยอะขนาดนี้จะรออะไรอีกล่ะครับ ผมก็สมัครไปแล้วครับ ได้ สามหมื่น บาทครับ เรามาดูคุณสมบัติของผู้สมัครกันครับ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป กรณีบัตรเสริมอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สูงสุดไม่เกิน แปดสิบ ปีครับ อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ต้องมีหนังสือยินยอมจากบิดามารดาพ่อแม่นั่นเองครับ หรือว่าผู้แทนโดยชอบธรรมเว้นแต่ว่าบุตรของผู้ถือบัตรเป็นหลักครับ รายได้นั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน รายได้สำหรับรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป และสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ต้อง ห้าหมื่น บาทขึ้นไป กรณีบัตรเสริม แนบสำเนาบัตรประชาชนของเรา และบัตรหลักและบัตรเสริมพร้อมใบสมัคร และสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับ สำหรับขั้นตอนการสมัครบัตรเครดิต KTC Visa Platinum แบบออนไลน์นั้น ท่านที่สนใจสมัครบัตรเครดิตเพียงแค่กดลิงก์นี้ ผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ให้คลิกเข้าไปตามรูปภาพเลยครับ เมื่อเราคลิกลิงก์เข้ามาแล้ว เพียงแค่ท่านกรอกข้อมูลตามรูปด้านบน ให้ครบและกดคำว่าติ๊กที่ช่องข้าพเจ้ารับทราบ จากนั้นก็กดปุ่มคำว่าส่งข้อมูลครับ เพียงเท่านี้ท่านก็รอ KTC ติดต่อภายใน สอง ชั่วโมง หรือว่าเวลาทำการอันเป็นเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนการสมัครครับ ง่ายมากเลยครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับ สามารถเบิกถอนเงินสดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เบิกถอนเงินสดด้วยบัตรเครดิตได้เต็มวงเงิน คงเหลือในขณะหรือว่าสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท หมายเหตุจำนวนเงินเบิกถอนในแต่ละครั้งหรือว่าต่อละวันนั้น ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและข้อจำกัดของเครื่อง เอ ที เอ็ม ของแต่ละธนาคารนะครับ และสำหรับการเบิกถอนเงินสดผ่าน KTC Mobile นั้น หรือเว็บไซต์ KTC ออนไลน์นั้น จะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ และสุดท้ายรวมสาระ Channel ก็ขอจบการนำเสนอการกู้ยืมเงินเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินอีกนะครับ